่านบอกเองสวดมนต์ทุกครั้งเนี่เองสวดบ่อยๆบ่อยๆนะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญบ่อยๆนะข้าถามว่าเองชินไหมชินเองสวดมนต์ทุกครั้งบุญที่เองมีในอดีตนะมันมารวมปัจจุบันทุกครั้งได้ท่านบอกแล้วใครจะได้บุญกับเองก็คือวิญญาณไปอันดับแรก็คือวิญญาณ วิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเองนั่แหละคือเจ้ากรรมในเวรบิดามานาบูญาทาั้งหลายที่มันเวียนว่า,ใายใจเกิดขึ้นขึ้น,นลงๆญาติเองที่อยู่ข้างล่างพอมันขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันหมดกระแสของกรรมเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ยังเกิดเป็นมนุษย์พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยบนมันยังมีอยู่แล้วว่ามันก็เกิดเป็นจาตุมมันเห็นเองเนแน่ๆเลยจะบอก มันเห็นแน่ๆเเพราะมีกรรมเกี่ยวกันจะเป็นเจ้ากรรมในเวนบิดามารดาหมู่ญาติมันมาหาเราแน่นะรานนั้นเรามีอะไรนะเรามีบุญคือแสงสว่างที่เราสวดทุกรักใช่ไหมล่ะกรรมที่เราทำมาในโลกเนี่ยกรรมดีที่ทำาในโลกเนี่ยตั้งแต่อดีตโน้นถึงปัจจุบันมันก็มากระจุกตรงที่เราสวดน,นี่แหละ ตรงที่เราสวนมันสว่างใช่ไหมแล้วมันไปไหนอะไปเจ้ากรรในเวนพิรามุยดา,าไปตามบริเวณแถวนั้นอะในอนาคตเองก็จะเป็นรูปนามของเองไปไหนเองจะมีประโยชน์มากนะครบแม้แต่มนุษย์ที่มองเห็นเนี่ยเขามองเห็นปั๊บเนี่ยเขามีกรรมเนี่ยหายเลยลยบอก โดยเฉพาะกรรมเรื่งโลกของวิญญาณที่คอยการแกล้งเอาคขนอยู่เนี่ยมันเป็นเจ้ากับเลเวกันมาพอเห็นเองปั๊บเนี่ยไปไปเลยทันที <c oughs> แล้วผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเองในอนาคตในอดีตมาปัจจุบันไปอนาคตเขาเห็นเองนะ้ำตาไหลแล้วทั้งหมดนี่เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะ มาเกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนะจะให้มันสว่างกลับไปไม่ได้เชียวหรอจะให้ขาดทุนเป็นมนุษย์ทำไมจะเกิดเป็นมนุษย์มันยากนะแสนลำบากมากเรามาเป็นมนุษย์แล้วถึงทำ,ทำ,ทำตัวเองให้มันตกจากมนุษย์ไปทำไมไม่ทำให้มันสูงขึ้นจะเจริญขึ้น าามันอะไรมันเจริญอะไรมันต่ำกว่ามนุษย์